ของคู่ใจจริงๆนะอันเนี้ยของคู่ใจจริงๆนะสุ่มกี่ทีกี่ทีก็ออกอะ มันไปไหนแล้วตัวนั้นนะ
อาจารย์มา
ไอ้กล่องกล่องทอง
เฮ้ยเงิน มันเหลือห้าแสนใช่ป่ะตอนแรกอะ เฮ้ยมันเหลือหกแสนอีกแสนนึงของกู
ไม่
อ๋อว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว
เออมึงก็ส่งไปเถอะ
วิชานินจาหายตัว
อาจารย์มา
วิชานินจาหายตัว หายตัว
ฝากด่าไอโซ่หน่อยครับ มันเอาแต่พูด
หายตัว หายตัวไปแล้ว teleport สวยน้อง teleport เลือดเพิ่มดิเฮ้ยเลือดเพิ่มเพิ่ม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  ฟื้นรอบนี้ฟื้นรอบนี้ฟื้นรอบนี้ฟื้นมึงตุยหมดอ่ะต้องฟื้นอ่ะ สวยงามสวยงามครับผมสวยงามครับผมวิ่งครับวิ่งก่อนครับ teleport มาสวยงามนะครับว้าตุยแล้วหนึ่ง กระทืบให้กระทืบให้เดี๋ยวพี่กระทืบให้นะน้อง เดี๋ยวพี่กระทืบให้นะน้องอ้าย ของม่วงว้าสปินด้วย หวานเจี๊ยบหวานฉ่ำหวานฉ่ำ
นัดเงินมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
หวานฉ่ำนะครับโอ้โห
เหลือเท่าไหร่ในนั้นเหลือเท่าไหร่
โอ้โห
ใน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 ไหนในรหัสแต้มไหม
หวานฉ่ำนะครับ หวานฉ่ำนะ
เออ
ก็เหลือห้าแสนไงก็เหลือห้าแสนได้เหลือเหลือห้า
ตอนแรกมันเหลือหกอะ
ว้าวหวานฉ่ำ
เหลือสี่แสน
เฮ้ย
เซิร์ฟเติม
ลงมา
กูยังไม่ได้ drop เลยนะ
หรอพี่
เซิร์ฟเติมครับเซิร์ฟเติมครับ
สี่แสน
พี่กับอีกช่องหนึ่ง
กู drop ไปมันมีห้าแสนแปดนี่เท่าที่จำได้
ไม่ไม่กู
เอาหนีกันหมดแล้วเหรอนึกว่าลงมา
อะไรนะน้
กูมาดับรหัสมึงด้วยจะสุ่มกล่อง
ลงมาดิลงมาเต รถพี่พังอ่ะน้องพี่ขึ้นไปไม่ไหว
ำเงินกูยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวโดนบัม มากันไหมมากันไหม
มีคนไลฟ์อยู่ข้างบน อยากเล่นด้วยอะพี่
ฮะ มีอีกช่องเหรอข้างบนมีอีกช่องเหรอ เบนเทนอ่ะนะ
บารองหนึ่ง
เบนเทนอ่ะนะ
ใช่ ไลฟ์
ตายตายแล้ว เดี๋ยวนี้ก็หวานหมูอะดิ
ตีพี่
สุ่มโชว์สุ่มฉุมโบซื้ออะไรครับเนี่ย
มันอยู่บ้านหรูหนึ่ง
อยู่บ้านหลัวเหรอ
แต้ม
อยู่บ้านหลัว
ซื้อไปแต้ม
เดี๋ยวขึ้นไปจัดให้เดี๋ยวขึ้นไปจัดให้อ่ามีมีสเกลแล้วพี่มีสเกลแล้วพี่มีสเกลแล้ว
เออ โอ้โห
รวม รวมสองตัวกับตัวหลักที่มีสองเอ็มแล้วนะ
ช่อง B A R O N X หนึ่ง
ว้าว
โย่วัส
ในในนั้นมีประมาณเกือบจะสามสามร้อยเค
เว้ยเว้ยเว้ย
โย่
ใครรู้จักบารอนใครรู้ใครรู้จักบารอนช่องบารอนอะ
แต้ม
ตัวปลาลงปลา
นี่คือบาลอนวะ
ดีครับ
ไม่เขาข้างบนเนี่ยไอ้พวกเบนเทนไงเขาไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ปะแต้ม ปะแต้มปะแต้ม
ไม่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 เสียงมีเสียง
เออ
หรือเหมือนไม่สนลูกใคร
มีเสียงมีเสียงเดี๋ยวพี่จัดเดี๋ยวพี่โชว์เดี๋ยวพี่โชว์
หนูไปละ หนูแบบ
เดี๋ยวพี่จะถล่ม
หนูไปละ
แก๊งเบนเทน นะครับ solo player
อืม
เอาจริงอ่ะ ขอนม่วงเราไม่ต้องเล่นหรอกนะครับกระทะพอนะครับโฮลีคิงจบเลยอ่ะ โฮลีคิงคือจบเลยอ่ะ นะ
ไปเข้าได้ปะ
เฮ้ยยังไม่ได้เข้าเลยดับอันนี้ให้ลูกค้า
ถ้ารหัสมันผิดก็บอกพี่นะจะได้โยกคนเปลี่ยน
ขอสเกลหน่อยสเกลหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ไปจัดให้
แต่ว่าพี่ฟาร์มอยู่นะ
อืม
โอเค
บ้านหรูใช่ไหม
ฟาร์มมาพี่จะรับ
เลิกหรูยัง
พี่พี่แบงค์จะให้โยกตอนไหน
อืมตอบเลยก็ได้แล้วนะฮะนะ
โอ
เปลี่ยนจะหน่อย้
เสียงตึมๆเลยอ่ะ
อยู่ไหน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 รับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เวลเวลตัว เวลตัวเจ็ดสิบพอปะล่ะนะ
ร้านจะนำ
จำนำเหรออยู่นี่ก็มีตัวนี้ก็มีให้จัดนะนี่
โปรแกรม
น่าได้อยู่มั้ง
แล้วก็
กรถางธรรมดากี่บูท
เป็นเป็นพ่อหนุ่มหน้าตี
ร้านจำนำ ไปเลย
อุ้ยเขาซื้อบ้านหรูนี่หว่า
เบนเทนเหรอเบนเทนเหรอเบนเทนเหรอน้องเบนเทนเหรอน้อง โอ้ยได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว เห็นไหม กระทะน่ะก็โหดกันนั่นเนี่ยสปินหมดว่ะ
กระถางธรรมดากี่บูท
ได้ปะได้ปะ
ไปสองหกปี
ได้สองบวกเบียร์
ไปสองหกปี
เมื่อกี้เมื่อกี้สองบวกสอง
พี่ตีคนไลฟ์สไตล์
คนไลค์เลยเหรอ คนไลค์เลยเหรอ เหมือนเลขถูกตัวหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาเลยว่ะเอาเลยว่ะเอาเลยว่ะ
ไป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  เอาเลยดิ
รีบเดี๋ยวเขาเขาขึ้นรถแล้ว
น้ำน้องที่เอากล่องทองเมื่อกี้คนไหนเนี่ย
I E Y E อ่ะ
นี่เหรอ น้องออกการ์ดนี่เหรอในในเพจอ่ะ
เอา กระทะหดกันนั่นเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา เอาให้น้ำเองรอมันมาทำไมน้ำ <laughs> เองรอมันมาทำไม สวยนะสวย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 
ตาหนึ่ง เฮ้ยโดน
สวยนะสวยพี่จะขึ้นแล้วพี่จะขึ้นแล้วสวยสวยนะสวย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ลุยหมด
หมดสวย
ขอขอขอเอ็มห้าเอ็มห้า
สวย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 เก็บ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 
อยู่ไหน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  ไอ้น้ำ อะไรปิดไมค์
แล้วคนไหนเนี่ยน้ำไม่คนไหนเนี่ยในเพจอ่ะ
โอ้โดนค้อนพี่โดนค้อนโอ้
ในเพจเหรอ
เออ
ยูเด็ด
เดี๋ยวมาไปธุระแป๊บนึง
แสนดี
ลืมไปเลือดไม่มี
ธุระแป๊บนึง
อ๋อเพจ
ไอ้น้ำออกมาได้ปะน้ำ
ไปธุระแป๊บนึงไปธุระแป๊บนึงไปธุระแป๊บนึง
จะแสนดีใช่ปะ
น้ำออกมาได้ปะออกมาได้ใช่ปะ
เองงาน
แต่ฟูอาร์มอ่ะแสนอ่าเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย บทกวีดูเยอะนะบทกวีดูเยอะนะ
ที่เซิร์ฟพัดมันเสียเงิน
ทำผมเดินไปข้าวเหรอพี่
เอาสุ่มกระทะไหมพี่ดิพี่อยากเล่นกระทะป่ะกระทะเอาไว้ตีหัวตีหัวเด็กกัน
มีกระทะทองอ่ะพี่เอาไหม
เอามาโอเค เอามากระทะมา เอามากระทะมาเดี๋ยวตบให้ดูตบให้ดูเดี๋ยวตบให้ดูเดี๋ยวตบให้ดัง
เน่เน่เน่
เราฟังเสียงดังป้อนะ
แต่ทนายทนายคมมากนะ
กระทะดีไหมพี่กระทะ
ผมแบบโดนทุกนัดอ่ะ
แอดคนอย่างฉันก็ใช้ไงครับ
พร้อมลั่นพร้อมลั่นมามาในท่อมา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 เล่นในท่อมา
นี่ตัวตัว
มาเล่นในท่อมามามา
ตัวหลังมันจะไอ้นี่นะ
มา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 
ตัวหลังมัน
กระทะกระทะดีไหม
มันไม่ได้มีแค่นี้ในแกงอ่ะใช่ปะ
พร้อมไหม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 เราพร้อมไหม
เอามามา กินสปรินต์ก่อนนะนะก่อนลง
อืม อันนี้เราจะลงสุดท้ายโอเคพี่ลงไปก่อนนะ
ให้ผมลงไปอีกฝั่งนู้นไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กินอะไรกินอะไร เล่นระเบิดนะ
พี่เอาเล่น สวยสวย สวย สวยดีสวยดี บอกแล้วว่าสวย บอกแล้วว่าสวยกระถาเป็นไง กระถาดังเป๊าะ กระถาดังเป๊าะ <laughs> บอกแล้วกระถาเป็นไงกระถาเป็นไง
จอก เพราะหามาทำร้ายคนจะฟาร์มไอ้สัส
โดนกระถาก็เป็นไรล่ะ
ให้ไก่
<laughs> เออ
อุ้ยให้ไก่
เออ
คนคนโหดตายห่าหมดดงเลยเว้ย
ไม่ไม่เขาพิมพ์ก่อนหน้านี้แล้วเขาพิมพ์ก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่มัน
โมท็อปโมท็อปโมท็อปอุ้ยกูโดนสไนว่ะอู้กระสุนกู
สไนสไน ไม่เดี๋ยวโปรอ่ะ
เฮ้ยแจกของอ่ะไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮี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 ยเดี๋ยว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 
เดินเมินเลยอ่ะ
แล้วแดกสปรินไม่ติด
ครับหลอยของฟรีครับบัมให้บัมให้บัมช่วยให้บัมช่วยให้
โอ้ของดี ของรีก่อนนะเนี่ย
นี่
drop ไปโคตรเยอะเลยอ่ะ
สวยสวยเอาเลยเอาเลยบัมแล้วบัมแล้วบัมแล้วสวยสวย ขอขอขอซอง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ตุย
เฮ้ยพี่พี่มีมีมาแต่งอีกตัวนึง
โอ้ยปืนพกโอ้โห
เอาทิวมาเอาเลยเหรอโอ้โหทิวสุดยอดเลยทิวสุดยอดเลย บอกเข้าไปว่ามันคืออะไรปลาขาดออกซิเจน
ไม่แตะ
เฮ้ยเฮ้ยโป
เฮ้ยสไนสไน
สไนเหรอสไนโดนสไน นึกว่าโป
เออดับคืนทำไมเนี่ยไม่ได้ ไม่เอา